เธอคนนี้เคยถูกมองว่าเป็นได้แค่เมียโรงงาน ชีวิตที่เต็มไปด้วยกลิ่นน้ำมันเครื่องและค่าโอทีอันน้อยนิด แต่ทุกคนคงไม่เชื่อวันที่เธอถูกหักหลังโดยคนที่ไว้ใจที่สุดนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน เรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้นฝนตกแบบไม่ลืมฝนตกเลยนะฮะมันตกหนักจนน้ำท่วมขังไปหมดทั้งกรุงเทพพอดีเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยฟ้าก็ดูมืดครึ้มไปหมดเหมือนกับอนาคตของน้ำฝนนี่คือชื่อของเธอนะแต่เพื่อนๆเรียกกันสั้นๆว่าฝนตอนที่เธอยืนอยู่หน้าเทลเลอร์แบงก์สาขาหนึ่งในย่านบางใหญ่ด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวและมือที่กำลังถือสมุดบัญชีเงินฝากที่แทบจะไร้ซึ่งตัวเลขอยู่แล้ว เธอเพิ่งจะได้เจอความจริงอันเจ็บปวดมาไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้นโบแฟนหนุ่มที่คบกันมาเกือบสามปีผู้ที่เคยบอกว่าจะดูแลเธอไปจนแก่จนเฒ่าได้มาขอเบิกเงินเก็บทั้งหมดของเธอไปลงทุนบอกว่ามีโอกาสทองด้านรถยนต์ไฟฟ้ามาจากเพื่อนสนิทที่ทำงานบริษัทญี่ปุ่นรอโอกาสแบบนี้มานานแล้วฝนลงทุนคราวนี้รวยแน่ๆแล้วเราจะได้แต่งงานมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์คำหวานเหล่านั้นยังดังก้องอยู่ในหูของฝนไม่หาย และแล้วเงินเก็บทั้งหมดที่เธอเก็บหอมริมๆมาตลอดหกปีในฐานะพนักงานโรงงานประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่เริ่มทำงานตอนอายุสิบเก้าจนตอนนี้ย่างเข้าเลขสองสิบห้าจำนวนเงินเกือบ สามแสน บาทที่เคยอยู่ในบัญชีมันหายไปหมดแล้วพร้อมกับตัวโบเองที่หลังจากโอนเงินไปได้สองวันก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเบอร์โทรศัพท์ที่เคยติดต่อกันก็เปลี่ยน Facebook Instagram ทุกอย่างถูกบล็อกไปหมดฝนถูกทิ้งให้อยู่กับความเจ็บปวดและที่แย่ไปกว่านั้นเธอถูกทิ้งให้อยู่กับหนี้บัตรเครดิตก้อนมหึมาที่โบเป็นคนชวนเธอให้ทำแล้วก็เอ หาไปใช้ซะเองอีกเกือบสองแสน ฝนรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกทลายลงมาทับเธออยู่นั้นเองรายได้เดือนละหมื่นกว่าบาทของพนักงานโรงงานจะไปสู้กับหนี้ก้อนโตขนาดนั้นได้ยังไง เธอเดินออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม อย่างเซ่อซ่าฝนที่ตกลงมาสาดใส่ตัวเธอจนเปียกโชกแต่เธอก็ไม่สนใจแล้วน้ำตาเธอไหลอาบแก้มกับน้ำฝนจนแยกไม่ออกเธอเดินโซเซไปตามทางเท้าโดยไม่มีจุดหมายรู้สึกตัวอีกทีก็ยืนอยู่ริมถนนใหญ่สายหนึ่งรถยนต์วิ่งผ่านไปมาอย่างเร็วในสายฝน หัวใจเธอเจ็บปวดจนแทบจะเป็นลมล้มลงไปตรงนั้นความรู้สึกที่ถูกคนที่ตัวเองรักและเชื่อใจที่สุดหักหลังมันเจ็บยิ่งกว่าถูกมีดแทงเสียอีกสายตาของเธอเบลอๆมองไปรอบๆอย่างสิ้นหวังเธอเกือบจะยกเท้าขึ้นก้าวลงไปบนถนนที่รถวิ่งพล่าน แต่แล้วสายตาของเธอก็ไปสะดุดกับสิ่งหนึ่งในกระเป๋าถือที่เปียกโชกนั่นคือโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าๆที่ใช้มา สี่ห้า ปีแล้วหน้าจอเป็นรอยแตกนิดหน่อยแต่ยังใช้งานได้เครื่องเดียวที่เธอมีอยู่ตอนนี้และมันก็คือสิ่งเดียวที่โบไม่ได้เอาไปจากเธอเพราะโบบอกว่ารุ่นใหม่ๆมันดีกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของขวัญจากแม่ก่อนที่แม่จะจากไปเพราะโรคมะเร็งมันเต็มไปด้วยความทรงจำที่ดีในอดีตฝนเปิดหน้าจอขึ้นมาภาพวอลเปเปอร์คือรูปของเธอกับแม่ที่ถ่ายไว้ที่ทะเลก่อนแม่จะป่วย ทำไมทำไมฉันถึงโง่ขนาดนี้ฝนพูดกับตัวเองด้วยเสียงสั่นเครือแม่คงต้องผิดหวังในตัวฉันมากเลยใช่ไหม แต่แล้วความคิดบางอย่างก็ผุดขึ้นในหัวของฝนอย่างฉับพลันมันเป็นความคิดที่เธอไม่เคยมีมาก่อนเลยตลอดชีวิตการทำงานของเธอ ฝนกลับถึงห้องเช่าเล็กๆในหอพักคนงานโรงงานด้วยร่างกายที่เปียกโชกและหัวใจที่แหลกสลายแต่แทนที่เธอจะจมอยู่กับความเจ็บปวดและความสิ้นหวังเหมือนที่ผ่านมาเธอกลับรู้สึกมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปสายตาของเธอที่เคยเศร้าสร้อยตอนนี้กลับมีประกายบางอย่างแวบขึ้นมา พอแล้วฝนพูดกับตัวเองขณะที่เช็ดตัวอยู่หน้าคอนโดเล็กๆของเธอพอแล้วกับการเป็นคนโง่พอแล้วกับการรอคอยความสุขจากคนอื่น เธอหยิบโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าๆขึ้นมาไม่ใช่เพื่อร้องไห้หรือคร่ำครวญถึงความหลังอีกต่อไปแต่เพื่อค้นหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเธอค้นหาคำว่าเริ่มขายของออนไลน์ยังไงลงทุนน้อยๆทำอะไรได้บ้างเคล็ดลับการขายของออนไลน์เธออ่านบทความต่างๆจนดึกดื่นแทนที่จะนอนร้องไห้อย่างที่เคยทำรุ่งเช้าวันจันทร์แม้ว่าจะเป็นวันทำงานแต่ฝนก็รู้สึกมีพลังบางอย่างที่เธอไม่เคยมีมาก่อน เธอทำงานที่โรงงานตามปกติแต่คราวนี้เธอสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่เคยสนใจมาก่อนนั่นคือความประณีตในการทำงานของเธอและเพื่อนร่วมงานเธอทำงานในแผนกควบคุมคุณภาพที่ต้องตรวจสอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กว่าได้มาตรฐานหรือไม่ทักษะนี้ทำให้เธอมีสายตาที่เฉียบคมและความอดทนในการตรวจสอบสิ่งของเล็กๆน้อยๆนี่แหละนี่คือจุดแข็งของฉันฝนคิดในใจขณะที่กำลังตรวจสอบชิ้นส่วนอย่างพิถีพิถัน หลังเลิกงานเธอไม่กลับหอพักทันทีเหมือนเดิม แต่ได้ไปตลาดนัดใกล้โรงงานและใช้เงินที่เหลืออยู่เพียงแค่แปดร้อยกว่าบาทซื้อของใช้สวยๆเก๋ๆมาจำนวนหนึ่งทั้งกิ๊บติดผมสร้อยข้อมือปลอกคอโทรศัพท์และของตกแต่งเล็กๆน้อยๆที่เธอคิดว่าหญิงสาววัยทำงานอย่างเธอน่าจะชอบ กลับถึงห้องพักเธอตั้งใจถ่ายรูปสินค้าเหล่านั้นด้วยโทรศัพท์รุ่นเก่าๆของเธอใช้พื้นหลังเป็นผ้าสีเรียบๆในห้องเรียนรู้การตกแต่งภาพด้วยแอปฟรีๆในโทรศัพท์จากนั้นก็เปิดร้านในแอปขายของออนไลน์ที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนั้นใช้ชื่อร้านว่า Rainy Day Shop เพราะเธอคิดถึงวันที่เธอเริ่มต้นใหม่ในวันที่ฝนตกนั่นเอง และแล้วการเดินทางที่ยาวไกลและยากลำบากของฝนก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว สามเดือนผ่านไปตั้งแต่ที่ฝนเริ่มขายของออนไลน์ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงตารางเวลาของเธอแน่นขึ้นกว่าเดิมมากตื่นเช้ามาเธอต้องตอบแชทลูกค้าที่ส่งมาขอรายละเอียดสินค้าตั้งแต่ดึกๆหลังจากนั้นก็ไปทำงานที่โรงงานตามปกติแต่ในเวลาพักเที่ยงแทนที่จะนั่งพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานเหมือนเดิม เธอมักจะนั่งอยู่ในมุมหนึ่งของโรงอาหารใช้โทรศัพท์ตอบคอมเมนต์และข้อความในร้านออนไลน์ของเธอ หลังเลิกงานเธอไม่กลับหอพักแต่จะไปรับของใหม่จากซัพพลายเออร์ที่เธอค่อยๆสร้างสัมพันธ์มาทีละน้อยบางวันก็ต้องรีบกลับไปแพ็คของส่งให้ลูกค้าที่สั่งมาในช่วงเย็นงานเหล่านี้เธอทำจนดึกดื่นทุกวันไม่มีวันหยุดไม่มีเวลาว่างสำหรับการออกไปเที่ยวเหมือนวัยรุ่นคนอื่นๆฝนมาเที่ยวกันเถอะวันเสาร์นี้มีเพื่อนผู้ชายน่ามาฝากให้รู้จักเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งชวน ขอโทษนะอาทิตย์นี้มีออเดอร์ต้องส่งเพียบฝนตอบปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น ทำไมเอาแต่ทำงานอย่างเดียวเลยวัยรุ่นรุ่นอย่างเราควรออกไปเที่ยวบ้างสิ ฝนเพียงยิ้มแห้งๆแล้วก็กลับไปทำงานของเธอต่อในใจเธอรู้ดีว่าเวลาและเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่าเกินกว่าที่จะใช้ไปกับการเที่ยวเล่นตอนนี้หนี้ก้อนใหญ่จากบัตรเครดิตยังคงเป็นภาระที่หนักอึ้งบนบ่าของเธอ หนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของฝนคือเงินทุนที่มีน้อยมากจนบางครั้งเธอต้องเลือกว่าจะซื้อข้าวมื้อเย็นหรือจะซื้อของมาขายต่อเธอต้องใช้ skill ในโรงงานเรื่องความประณีตมาคัดสินค้าเองทุกชิ้นตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อให้ได้ของดีมีคุณภาพในราคาที่ถูกที่สุดบางครั้งเธอต้องเดินตลาดนัดหลายแห่งเพื่อเปรียบเทียบราคาและคุณภาพใช้เวลาวันหยุดทั้งวันเพียงเพื่อหาสินค้าราคาถูกแต่คุณภาพดี แต่แล้วไอเดียหนึ่งก็ผุดขึ้นในหัวของฝนเธอสังเกตว่าลูกค้ามักจะถามรายละเอียดสินค้าที่เธอขายอยู่บ่อยๆว่าดีจริงไหมใช้แล้วเป็นยังไงบางคนก็ไม่มั่นใจในคุณภาพเพราะราคาถูก ถ้าแบบนั้นฉันจะทำให้พวกเขาเห็นของจริงเลยดีกว่าฝนพูดกับตัวเอง คืนหนึ่งหลังจากส่งของให้ลูกค้าคนสุดท้ายแล้วเธอจึงตัดสินใจเปิด channel YouTube โดยใช้ชื่อว่า Rainy Day Review โดยเธอจะรีวิวสินค้าในร้านของเธอเองและสินค้าทั่วไปที่เธอเคยใช้จริงๆวิดีโอแรกของเธอเป็นวิดีโอสั้นๆแค่ห้านาทีรีวิวกิ๊บติดผมลายน่ารักที่เธอขายอยู่โดยเธอสวมใส่จริงและบอกจุดดีจุดได้อย่างตรงไปตรงมา เธอถ่ายทำด้วยโทรศัพท์รุ่นเก่าๆเครื่องนั้นใช้แสงจากหลอดไฟในห้องพักที่แสงไม่ค่อยดีนักพื้นหลังเป็นผนังห้องที่สีเริ่มลอกบ้างแล้วแต่สิ่งที่เธอมีคือความจริงใจและภาษาพูดที่เข้าใจง่ายไม่ได้ใช้ภาษาการตลาดแบบมืออาชีพแต่พูดเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่มาแนะนำของดี หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปวิดีโอของเธอยังมีคนดูแค่ไม่กี่สิบวิวแต่อย่างน้อยก็เริ่มมีคนสนใจบ้างแล้วเธอยังคงทำต่อเนื่องทุกๆสามวันโดยรีวิวสินค้าใหม่ๆที่เธอหามาขาย จนกระทั่งสองเดือนหลังจากเริ่ม channel ยอดวิวของวิดีโอหนึ่งที่เธอรีวิวเกี่ยวกับปลอกคอโทรศัพท์ลายการ์ตูนน่ารักน่ารักกลับพุ่งขึ้นอย่างไม่คาดคิดจากหลักสิบเป็นหลักร้อยแล้วก็หลักพันภายในคืนเดียว ทำไมนะฝนสงสัยแล้วจึงค้นหาจนพบว่าวิดีโอของเธอถูกแชร์โดยอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งที่มีผู้ติดตามมากกว่าล้านคนบอกว่าชอบรีวิวของช่องนี้มากจริงใจไม่ได้ตั้งใจขายของเกินไป หลังจากนั้นไม่นานทั้งร้านออนไลน์และ channel YouTube ของฝนก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆยอดขายของเธอเริ่มดีขึ้นจากที่เคยขายได้วันละ สองสาม ชิ้นก็เริ่มเป็นวันละสิบกว่าชิ้นแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆแต่ความสำเร็จเล็กๆนี้ไม่ได้มาอย่างง่ายดาย กลางคืนหนึ่งหลังจากทำงานมาทั้งวันฝนรู้สึกเพลียมากจนแทบจะล้มพับเธอนั่งอยู่บนพื้นในห้องพักที่เต็มไปด้วยกล่องพัสดุและสินค้าที่ยังไม่ได้แพ็คสายตาของเธอเริ่มพร่ามัวเพราะน้ำตา ฉันทำได้ไหมนะเธอพูดกับตัวเองด้วยเสียงเหนื่อยหน่ายทำไมชีวิตฉันต้องลำบากขนาดนี้ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วบังเอิญไปเห็นรูปเก่าๆที่เธอถ่ายกับโบไว้รูปนั้นเธอลบไม่หมดเพราะบางรูปมีแม่ของเธออยู่ในนั้นด้วยความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้แทนที่จะทำให้เธอท้อแท้กลับทำให้เธอลุกขึ้นมาสู้ได้อีกครั้ง ไม่ฉันจะไม่ยอมแพ้ฝนลูบใบหน้าของตัวเองแล้วยิ้มอย่างมั่นใจความเจ็บปวดนี่แหละคือเชื้อไฟที่ทำให้ฉันลุกขึ้นมาได้ เช้าวันต่อมาเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตั้งใจใหม่เธอเริ่มศึกษาวิธีการทำคอนเทนต์อย่างจริงจังมากขึ้นเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆเรียนรู้เทรนด์ใหม่ๆในโลกออนไลน์เรียนรู้การตลาดในโซเชียลมีเดีย และแล้วความพยายามของเธอก็เริ่มให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆเวลาผ่านไปอีกหกเดือนชีวิตของฝนยังคงดำเนินไปอย่างหนักหน่วงไม่เปลี่ยนแปลงตารางชีวิตของเธอคือการเป็นพนักงานโรงงานในเวลากลางวันและเป็นยูทูบเบอร์รีวิวของในเวลากลางคืนเธอใช้ชีวิตแบบนี้อยู่เป็นปีเต็มๆโดยไม่มีวันหยุดไม่มีเวลาสำหรับความรักหรือการออกไปเที่ยวเล่นเหมือนคนวัยเดียวกัน แต่ความเหนื่อยยากของเธอก็เริ่มให้ผลตอบแทนยอดขายในร้านออนไลน์ของเธอเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากที่เคยขายได้วันละไม่กี่ชิ้นก็กลายเป็นวันละหลายสิบชิ้นรายได้จากร้านค้าออนไลน์เริ่มเท่ากับเงินเดือนที่โรงงานแล้วและบางเดือนก็มากกว่าด้วยซ้ำที่สำคัญ channel YouTube ของเธอก็เริ่มมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากหลักร้อยเป็นหลักพันแล้วก็กำลังจะก้าวสู่หลักหมื่นสูงความจริงใจในการรีวิวของเธอเป็นจุดขายที่สำคัญที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกเชื่อใจและอยากซื้อสินค้าจากร้านของเธอ หนึ่งปีหลังจากเริ่มต้นร้าน Rainy Day Shop ของฝนก็มียอดขายปาเข้าไปหลักแสนบาทต่อเดือนเป็นครั้งแรกวันนั้นเมื่อเห็นตัวเลขในบัญชีขณะนั่งอยู่ในห้องพักหลังเลิกงานฝนรู้สึกเหมือนฝันไปเธอพิชตัวเองจนเจ็บเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ฝัน หนึ่งแสนเธอพูดกับตัวเองด้วยเสียงตื่นเต้นในหนึ่งเดือนนี่มากกว่าเงินเดือนฉันที่โรงงานตั้งหลายเท่า แต่ความสำเร็จนี้ก็มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆเช่นกันการที่ร้านขายดีขึ้นหมายความว่าเธอต้องทำงานมากขึ้นทั้งการสั่งซื้อสินค้าการแพ็คของการส่งของการตอบแชทลูกค้าและการทำคอนเทนต์สำหรับ YouTube เธอเริ่มรู้สึกว่าตนเองมีเวลาน้อยลงไปทุกที ฉันต้องตัดสินใจแล้วฝนคิดในใจขณะที่กำลังแพ็คของส่งลูกค้าอยู่ในห้องพักที่แน่นมากขึ้นทุกวัน หลังจากคิดมาหลายวันในที่สุดฝนก็ตัดสินใจลาออกจากงานที่โรงงานเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานต่างพากันแปลกใจ ฝนเธอคิดดีแล้วเหรอ งานโรงงานมันเป็นงานมั่นนะ เพื่อนคนหนึ่งทัก แล้วเธอจะไปทำอะไร ขายของออนไลน์อย่างเดียวเหรอ มันไม่มั่นคงหรอก อีกคนเตือน แต่ฝนยิ้มอย่างมั่นใจ ฉันขอเสี่ยงดูบ้างแล้วถ้ามันไม่ดีฉันค่อยกลับมาหางานใหม่ ความจริงแล้วฝนไม่ได้ตัดสินใจแบบไม่มีการวางแผนเธอได้คำนวณรายได้และรายจ่ายอย่างรอบคอบแล้วและพบว่าแม้ว่าจะลาออกรายได้จากร้านออนไลน์และ YouTube ก็ยังมากพอที่จะใช้ชีวิตและจ่ายหนี้ได้อย่างสบายๆหลังจากลาออกชีวิตของฝนก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เธอมีเวลาทุ่มเทให้กับการขายของออนไลน์และทำคอนเทนต์เต็มที่เธอย้ายออกจากห้องพักโรงงานเล็กๆไปเช่าคอนโดหนึ่งห้องในพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นเพื่อใช้เป็นทั้งที่พักและโกดังเก็บสินค้า และแล้วความมุ่งมั่นของฝนก็ทำให้ร้านของเธอเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว สามเดือนหลังจากลาออกจากโรงงานร้านออนไลน์ของฝนก็มียอดขายทะลุหลักแสนในหนึ่งสัปดาห์เป็นครั้งแรกมันเป็นความสำเร็จที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อมีลูกค้าคนหนึ่งโพสต์รีวิวเชิงลบเกี่ยวกับสินค้าของเธอบอกว่าสินค้าคุณภาพต่ำกว่าและบริการไม่ดีฝนรู้สึกตกใจมากเพราะนี่เป็นรีวิวเชิงลบครั้งแรกของร้านเธอที่เคยแต่ได้รีวิวที่ดีมาโดยตลอด ทำยังไงดีฝนคิดด้วยความกังวลจะตอบยังไงให้ไม่เสียความน่าเชื่อถือ หลังจากคิดอย่างรอบคอบฝนตัดสินใจติดต่อลูกค้าคนนั้นทันทีโดยขอโทษอย่างจริงใจและเสนอเปลี่ยนสินค้าให้ใหม่พร้อมทั้งคืนเงินให้เต็มจำนวนโดยไม่ขอให้ลูกค้าส่งสินค้าเก่ากลับคืน ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะไม่กลัวเสียเงินเหรอลูกค้าถามด้วยความแปลกใจ เพราะความเชื่อมั่นของลูกค้ามีค่ากว่าเงินค่าฝนตอบอย่างจริงใจ พฤติกรรมนี้ทำให้ลูกค้าคนนั้นประทับใจมากและกลับมาแก้ไขรีวิวเป็นบวกแทน พร้อมทั้งชมบริการหลังการขายของร้านอย่างมากนี่กลายเป็นการโปรโมทร้านที่ดีอย่างไม่คาดคิดเพราะมีคนแชร์เรื่องนี้ไปทั่วโซเชียลมีเดีย จากเหตุการณ์นี้ทำให้ฝนเรียนรู้ว่าการบริการลูกค้าที่ดีมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าคุณภาพสินค้าเธอจึงเริ่มพัฒนาระบบบริการหลังการขายให้ดีขึ้นมีการตอบแชทอย่างรวดเร็วมีการรับประกันสินค้าและมีการคืนเงินแบบไม่มีเงื่อนไขหากลูกค้าไม่พอใจ นอกจากนี้เธอยังเริ่มขยายสายสินค้าจากของใช้สวยงามเล็กๆน้อยๆเป็นเสื้อผ้าและเครื่องประดับแบบที่เธอออกแบบเองโดยใช้ความรู้เรื่องความประณีตที่ได้จากงานโรงงานมาช่วยในการควบคุมคุณภาพสินค้าทุกชิ้น และแล้วความพยายามเหล่านี้ก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอคาดไว้ เวลาล่วงเลยมาอีกหนึ่งปีเต็มนับตั้งแต่ฝนเริ่มขายของออนไลน์จากเงินต้นไม่ถึงพันบาท ตอนนี้ร้าน Rainy Day Shop ของเธอเติบโตจนมียอดขายต่อเดือนทะลุหลักล้านบาทไปแล้วเป็นความสำเร็จที่เธอเองก็ยังแทบไม่เชื่อ จากสาวโรงงานผู้ถูกหักหลังและทิ้งให้กับหนี้ก้อนมหึมาตอนนี้ฝนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งแล้วเธอไม่เพียงแต่สามารถจ่ายหนี้บัตรเครดิตทั้งหมดได้หมดเท่านั้นแต่ยังมีเงินเก็บมากกว่าเดิมหลายเท่า แต่ความสำเร็จที่ว่านี้ไม่ได้มาพร้อมกับความสะดวกสบายอย่างเดียวมันมาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆที่ใหญ่ขึ้นและซับซ้อนขึ้น เมื่อร้านขายดีขึ้นและมีออเดอร์เข้ามามากขึ้นฝนเริ่มรู้สึกว่าตนเองทำงานคนเดียวไม่ไหวแล้วเธอต้องนอนแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันเพื่อให้ทันกับออเดอร์และคอนเทนต์ที่ต้องทำการทำงานคนเดียวเริ่มไม่เพียงพอแล้ว ฉันต้องหาคนช่วยแล้วฝนพูดกับตัวเองในเช้าวันหนึ่งขณะมองดูกองกล่องพัสดุที่รอการส่งเต็มไปหมดทั่วห้อง ฝนเริ่มจากการจ้างพนักงานพาร์ทไทม์สองคนเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยใกล้ๆมาช่วยแพ็คของและส่งสินค้าหลังจากนั้นไม่นานเมื่องานเริ่มมากขึ้นเธอก็จ้างพนักงานเต็มเวลาเพิ่มอีกสองคนเพื่อช่วยจัดการแชทลูกค้าและระบบหลังบ้าน แต่การจัดการคนไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับฝนที่เคยชินกับการทำงานคนเดียวเธอต้องเรียนรู้การเป็นหัวหน้าที่ดีเรียนรู้การมอบหมายงานเรียนรู้การสื่อสารกับทีมเวิร์ก แล้ววันหนึ่งก็เกิดปัญหาขึ้นเมื่อพนักงานคนหนึ่งแพ็คของส่งผิดไปให้ลูกค้าทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่ไม่ตรงกับที่สั่งฝนต้องเป็นคนแก้ไขปัญหาเองทั้งหมดทั้งขอโทษลูกค้าทั้งจัดการส่งของที่ถูกต้องให้ทั้งดูแลจิตใจพนักงานที่ทำผิด บอสขอโทษครับผมเผลอไปนิดเดียวพนักงานชายพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ไม่เป็นไรนะใครก็ทำผิดได้แต่ครั้งหน้าอย่าลืมตรวจสอบให้ดีๆอีกทีก่อนส่งนะฝนตอบอย่างเข้าใจพร้อมกับสอนวิธีการตรวจสอบสินค้าให้พนักงานอย่างใจเย็น เหตุการณ์นี้สอนให้ฝนรู้ว่าการมีทีมงานไม่ใช่แค่จ้างคนมาช่วยทำงานแต่หมายถึงการต้องฝึกสอนและพัฒนาคนในทีมด้วยเธอจึงเริ่มจัดระบบ training ให้พนักงานใหม่ๆได้เรียนรู้วิธีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากทีมงานแล้วฝนยังต้องเผชิญกับปัญหาด้านลิขสิทธิ์เมื่อมีคู่แข่งนำรูปสินค้าของเธอไปใช้โปรโมทร้านตัวเองโดยไม่ได้รับอนุญาตฝนต้องเรียนรู้เรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์เบื้องต้นและวิธีการแจ้งลบเนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์ ปัญหาอีกอย่างคือการจัดการการเงินที่ซับซ้อนขึ้นมากเมื่อธุรกิจเติบโตถึงระดับนี้ฝนต้องจ้างนักบัญชีมาช่วยจัดการเรื่องภาษีและบัญชีต่างๆซึ่งเป็นเรื่องที่เธอไม่มีความรู้มาก่อนเลย แต่ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นฝนก็เผชิญหน้าด้วยความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้เช่นเดียวกับเมื่อครั้งที่เธอเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ อยู่มาวันหนึ่งฝนได้รับข้อความทาง inbox ของ Facebook จากคนที่ไม่คาดคิดนั่นคือโบแฟนเก่าที่เคยหักหลังเธอ ฝนฉันคือโบรู้ว่าคงไม่ควรมาหาเธอแต่เห็นร้านเธอดังมากเลยอยากจะบอกว่าขอโทษจริงๆด้วย ฝนอ่านข้อความนั้นด้วยความรู้สึกแปลกๆในใจไม่รู้ว่าจะโกรธดีหรือจะเฉยๆดีความเจ็บปวดในอดีตยังคงอยู่แต่ตอนนี้ความรู้สึกนั้นได้เปลี่ยนรูปแบบไปแล้ว หลังจากคิดอยู่หลายชั่วโมงฝนตัดสินใจตอบกลับไปอย่างสั้นๆขอบคุณที่บอกว่าขอโทษฉันให้อภัยเธอแล้ว เธอไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วคนที่เคยอ่อนแอและถูกหลอกได้ง่าย ตอนนี้เธอแข็งแกร่งขึ้นทั้งทางร่างกายและจิตใจการให้อภัยในครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเธอยังคงมีความรู้สึกอะไรกับโบแต่เพราะเธอไม่อยากแบกความเจ็บปวดและความเกลียดชังไว้ในใจต่อไป การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองฝนพูดกับตัวเองหลังจากส่งข้อความไป และแล้วชีวิตของฝนก็ก้าวเข้าสู่บทใหม่ที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นไปอีก สองปีผ่านไปตั้งแต่ฝนเริ่มต้นธุรกิจจากศูนย์ตอนนี้ร้าน Rainy Day Shop ของเธอเติบโตจนกลายเป็นแบรนด์เครื่องประดับและแฟชั่นออนไลน์ที่หลายคนรู้จักแล้วยอดขายต่อปีทะลุหลักสิบล้านบาท Channel YouTube ของเธอมีผู้ติดตามเกินล้านแล้วและกลายเป็นช่องรีวิวแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กลับมาพร้อมกับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของฝน วันหนึ่งเธอได้รับอีเมลจากบริษัทลงทุนแห่งหนึ่งที่สนใจจะเข้ามาลงทุนในแบรนด์ของเธอ โดยเสนอเงินลงทุนจำนวนมากเพื่อขยายธุรกิจให้ใหญ่ขึ้นแต่นั่นหมายความว่าเธอต้องเสียส่วนแบ่งการควบคุมบริษัทไปบางส่วน นี่คือโอกาสที่เรารอคอยไหมฝนถามตัวเองขณะนั่งอ่านอีเมลในออฟฟิศเล็กๆที่เธอเพิ่งจะเช่าเพิ่มเมื่อไม่กี่เดือนก่อน หลังจากปรึกษากับที่ปรึกษาด้านธุรกิจและคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบฝนตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอการลงทุนนั้น ทำไมถึงปฏิเสธล่ะนี่เป็นโอกาสที่ดีนะที่ปรึกษาถามด้วยความสงสัย เพราะฉันอยากเติบโตด้วยตัวเองค่ะฝนตอบอย่างมั่นใจฉันเริ่มจากศูนย์มาก็ได้ต่อไปก็ต้องไปได้ด้วยตัวเองเช่นกัน แต่ฝนไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นเธอมีแผนการใหญ่สำหรับธุรกิจของเธอเองอยู่แล้วนั่นคือการเปิดบริษัทของตัวเองอย่างเป็นทางการ หลังจากเตรียมการมาหลายเดือนในที่สุด Rainy Day Company ก็ได้จดทะเบียนอย่างเป็นทางการโดยมีฝนเป็นผู้บริหารและผู้ถือหุ้นใหญ่เป้าหมายของบริษัทไม่ใช่แค่การขายของออนไลน์อีกต่อไปแต่เป็นการสร้างแบรนด์แฟชั่นที่เป็นที่รู้จักในระดับประเทศ ฝนเช่าออฟฟิศเล็กๆในย่านธุรกิจแห่งหนึ่งจ้างพนักงานเพิ่มเป็นสิบคนทั้งทีมการตลาดทีมดีไซน์ทีมขายและทีมบริการลูกค้าจากที่เคยทำงานคนเดียวตอนนี้เธอกลายเป็นเจ้าของบริษัทที่มีพนักงาน under ดูแล การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้หลายคนที่เคยรู้จักเธอต้องประหลาดใจโดยเฉพาะเพื่อนเก่าจากโรงงานที่เคยเรียกเธอว่าสาวโรงงานตอนนี้ต้องหันมาเรียกเธอว่าบอสแทน ฝนเธอเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะเพื่อนเก่าคนหนึ่งบอกขณะมาเยี่ยมชมออฟฟิศใหม่ของเธอ แต่ใจฉันยังเป็นฝนคนเดิมนะเธอตอบอย่างอ่อนน้อม แม้จะเป็นบอสแล้วแต่ฝนยังคงรักษาความเรียบง่ายและความจริงใจที่เป็นจุดเด่นของเธอไว้ เธอยังคงเป็นคนรีวิวสินค้าใน channel YouTube ด้วยตัวเองแม้ว่าจะมีทีมงานแล้วก็ตามเพราะเธอเชื่อว่าความจริงใจคือสิ่งที่ทำให้เธอมาถึงจุดนี้ได้ แต่แล้วความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของฝนก็มาถึง เมื่อบริษัทเริ่มเติบโตฝนต้องเผชิญกับการแข่งขันจากแบรนด์ใหญ่ๆที่เริ่มลอกเลียนแบบสินค้าและสไตล์ของเธอบางแบรนด์ถึงกับนำกลยุทธ์ทางการตลาดของเธอไปใช้ทั้งหมด บอสเราต้องทำยังไงดียอดขายเริ่มลดลงแล้วพนักงานการตลาดรายงานด้วยความเป็นห่วง ฝนไม่ตื่นตระหนกแต่กลับใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเองและธุรกิจให้ก้าวไปอีกขั้น เธอตัดสินใจลงคอร์สเรียนการออกแบบแฟชั่นและการจัดการธุรกิจออนไลน์เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้ตนเอง นอกจากนี้เธอยังเริ่มพัฒนาสินค้าใหม่ๆที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้นเน้นการออกแบบที่แตกต่างและคุณภาพที่เหนือชั้นเพื่อสร้างจุดขายที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยาก แล้วโอกาสสำคัญก็มาถึงเมื่อฝนได้รับเชิญให้ไปออกงานแสดงแฟชั่นระดับประเทศ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้โปรโมทแบรนด์ของเธอให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง นี่คือจุดเปลี่ยนของแบรนด์เราฝนบอกกับทีมงานก่อนไปออกงานเราต้องทำให้ดีที่สุด ฝนและทีมงานเตรียมตัวสำหรับงานนี้อย่างหนักเป็นเวลาหลายสัปดาห์ทั้งการออกแบบคอลเลกชันใหม่การเตรียมการแสดงและการโปรโมท และแล้ววันสำคัญก็มาถึง งานแสดงแฟชั่นระดับประเทศที่ฝนและทีมงานได้เข้าร่วมกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างมากสำหรับแบรนด์ Rainy Day ไม่เพียงแต่แบรนด์ของเธอได้รับความสนใจจากสื่อและผู้ชมจำนวนมากเท่านั้น แต่ผลงานการออกแบบของเธอยังได้รับรางวัลการออกแบบยอดเยี่ยมในหมวดแบรนด์ใหม่อีกด้วย ผมไม่คิดว่าแบรนด์จากเด็กสาววัยเพียง ยี่สิบ ปลายๆจะมีผลงานการออกแบบที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้หนึ่งในคณะกรรมการกล่าวชม ความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้แบรนด์ของฝนเป็นที่รู้จักในวงกว้างยอดขายพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและมีสื่อหลายแห่งขอสัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตของเธอ แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อมีข่าวลือทางออนไลน์ว่าฝนไม่ได้เริ่มธุรกิจจากศูนย์จริงๆแต่มีพ่อแม่ที่ร่ำรวยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังข่าวลือนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วและเริ่มส่งผลเสียต่อแบรนด์ของเธอ บอสเราต้องทำยังไงดีมีคนคอมเมนต์ในโซเชียลถามเรื่องนี้เต็มไปหมดแล้วพนักงานประชาสัมพันธ์รายงานด้วยความกังวล ฝนรู้สึกเจ็บปวดกับข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงนี้แต่เธอไม่ยอมแพ้เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับปัญหานี้อย่างตรงไปตรงมาโดยการถ่ายวิดีโอเปิดใจเรื่องราวชีวิตจริงของเธอตั้งแต่การถูกแฟนเก่าหักหลังการเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยเงินไม่ถึงพันบาท การทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนจนมาถึงความสำเร็จในวันนี้ ฉันไม่เคยอายกับอดีตของตัวเองฝนพูดในวิดีโอด้วยน้ำตาความยากลำบากคือสิ่งที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น วิดีโอนี้ได้รับการแชร์อย่างกว้างขวางและมีคนดูมากกว่าสิบล้านวิวภายในหนึ่งสัปดาห์ไม่เพียงแต่ข่าวลือจะหายไปเท่านั้นแต่แบรนด์ของเธอยังได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะเรื่องราวการต่อสู้ของเธอ หลังจากเหตุการณ์นี้ฝนตัดสินใจก่อตั้งกองทุนทุนการศึกษาสำหรับเยาวชนที่ขาดแคลนโอกาสโดยให้ชื่อว่ากองทุนวันฝนตกที่มอบทุนการศึกษาและให้คำแนะนำด้านธุรกิจสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นธุรกิจแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ฉันอยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆเหมือนที่ฉันเคยได้รับแรงบันดาลใจมาฝนกล่าวในงานเปิดกองทุน และแล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่สุดก็เกิดขึ้น ขณะที่ฝนกำลังทำงานอยู่ในออฟฟิศเธอได้รับโทรศัพท์จากเบอร์ที่ไม่รู้จัก สวัสดีครับรับสมัครงานไหมครับเสียงในโทรศัพท์ฟังดูคุ้นหูอย่างแปลกประหลาด ครับสนใจตำแหน่งอะไรคะฝนตอบอย่างมืออาชีพ ตำแหน่งแฟนเก่าที่กลับมาขอโทษเสียงนั้นตอบ ฝนถึงกับหยุดพูดไปชั่วครู่นั่นคือเสียงของโบแฟนเก่าของเธอ โบนี่เธอใช่ไหมฝนถามด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย ใช่ฝนฉันอยากพบเธอหน่อยได้ไหมมีเรื่องจะคุย หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งฝนก็ตอบตกลงพวกเขานัดพบกันที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในวันถัดมา เมื่อถึงวันนัดฝนรู้สึกประหม่าเล็กน้อยไม่รู้ว่าโบจะมาพบด้วยเหตุผลอะไรแต่เธอก็ตั้งใจไปพบด้วยจิตใจที่เปิดกว้าง ฝนโบบอกด้วยน้ำเสียงสำนึกผิดหลังจากพวกเขานั่งลงสั่งเครื่องดื่มฉันอยากจะขอโทษเธออย่างจริงใจสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นฉันรู้ว่ามันสายไปแต่ ฝนยิ้มอย่างเข้าใจโบฉันให้อภัยเธอไปแล้วตั้งแต่ครั้งที่เธอส่งข้อความมา แต่ฉันอยากชดใช้โบบอกฉันเสียใจกับสิ่งที่ทำมาตลอด และตอนนี้ฉันก็รู้แล้วว่าคนแบบเธอเป็นคนที่หายาก ฝนส่ายหัวโบฉันให้อภัยเธอได้แต่เราไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เรื่องราวที่ผ่านมาทำให้ฉันเป็นคนในวันนี้และฉันไม่เสียดายกับสิ่งที่เกิดขึ้น การพบกันในครั้งนั้นจบลงด้วยความเข้าใจฝนรู้สึกว่าตนเองได้ปลดปล่อยอดีตออกไปอย่างสมบูรณ์และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง และแล้วบทใหม่ของชีวิตเธอก็เริ่มต้นขึ้น สามปีผ่านไปนับตั้งแต่ฝนเริ่มต้นธุรกิจจากศูนย์ตอนนี้ Rainy Day Company ของเธอเติบโตจนกลายเป็นแบรนด์แฟชั่นที่ประสบความสำเร็จในระดับประเทศมี storefront อยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำหลายแห่งและมีพนักงานมากกว่า ห้าสิบ คน ฝนไม่ใช่ สาวโรงงาน อีกต่อไปแล้วแต่กลายเป็น บอส วัยเพียง ยี่สิบแปด ปีที่หลายคนยกย่องให้เป็นต้นแบบของนักธุรกิจที่เริ่มต้นจากศูนย์ เรื่องราวของเธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าบางครั้ง การหักหลังที่ร้ายที่สุดกลับกลายเป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่าที่สุดในชีวิต เพราะมันสอนให้เธอเรียนรู้ที่จะยืนบนขาของตัวเองเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง และคำว่า ไอ้ติ่ง ในวันนั้นวันนี้มีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วครับ ฝนใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวมาพัฒนาตนเองและธุรกิจอย่างต่อเนื่องเธอไม่เพียงแต่สร้างแบรนด์แฟชั่นที่ประสบความสำเร็จเท่านั้นแต่ยังเป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจให้กับสตาร์ทอัพหลายแห่งและเป็น speaker ในงานสัมมนาต่างๆเกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ ฝนมักจะบอกกับผู้ที่มาขอคำปรึกษาจากเธอเสมอ แม้จะประสบความสำเร็จอย่างมากในธุรกิจแต่ฝนยังคงรักษาความเรียบง่ายและความจริงใจที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอไว้เธอยังคงเป็นคนรีวิวสินค้าใน YouTube ด้วยตัวเองยังคงตอบคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียด้วยตัวเองและยังคงจำรสนิยมและความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดี การเป็นบอสไม่ได้หมายความว่าต้องห่างจากลูกค้านะ ฝนบอกกับทีมงานของเธอแต่หมายความว่าเราต้องใกล้ชิดพวกเขามากขึ้น วันหนึ่งขณะที่ฝนกำลังนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศขนาดใหญ่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่เธอเหลือบมองเห็นโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าๆที่ยังเก็บไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานมันคือโทรศัพท์เครื่องเดียวที่เธอมีอยู่ตอนเริ่มต้นเครื่องที่โบไม่ได้เอาไปจากเธอเพราะบอกว่ารุ่นใหม่ๆมันดีกว่า ถ้าไม่มีเจ้าวันนี้ฉันคงไม่มาถึงจุดนี้ได้ฝนพูดกับโทรศัพท์เครื่องเก่าด้วยความขอบคุณ เธอรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตขอบคุณความเจ็บปวดที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขอบคุณความล้มเหลวที่สอนบทเรียนที่มีค่าขอบคุณคนที่หักหลังที่ทำให้เธอเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และแล้วในวันเกิดอายุย่างเข้าเลขสามสิบฝนได้ตัดสินใจก้าวไปอีกขั้นของชีวิต ฝนตัดสินใจเปิด Rainy Day Foundation มูลนิธิที่มุ่งช่วยเหลือผู้หญิงที่ประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและปัญหาการถูกเอาเปรียบทางเศรษฐกิจโดยให้ทั้งที่พักชั่วคราวการฝึกอาชีพและการสนับสนุนด้านการเงินสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจ ฉันอยากให้โอกาสพวกเขาเหมือนที่ฉันเคยได้รับโอกาสจากชีวิต ฝนกล่าวในพิธีเปิดมูลนิธิ ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังเขียนหนังสืออัตชีวประวัติชื่อจากสาวโรงงานสู่บอสล้านที่กลายเป็นหนังสือขายดีภายในเวลาอันรวดเร็วและถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ในเวลาต่อมา เรื่องราวของฝนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนจำนวนมากโดยเฉพาะผู้หญิงที่ประสบปัญหาคล้ายคลึงกันให้ลุกขึ้นมาสู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง ไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นได้แค่เหยื่อฝนกล่าวในหนึ่งในการบรรยายของเธอเราทุกคนมีพลังภายในที่จะลุกขึ้นและเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ และแล้วในที่สุดฝนก็ได้พบกับความสุขที่สมบูรณ์แบบเมื่อเธอได้พบรักใหม่กับชายที่เข้าใจและสนับสนุนเธออย่างแท้จริงไม่ใช่เพราะเงินทองหรือหน้าตาแต่เพราะเห็นคุณค่าที่แท้จริงของเธอ ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุผล ฝนบอกกับแฟนใหม่ของเธอขณะนั่งจิบชาในสวนหลังบ้าน และเหตุผลที่ฉันต้องผ่านเรื่องร้ายๆมาก็เพื่อให้ได้พบกับเรื่องดีๆในวันนี้ เรื่องราวของน้ำฝนเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าชีวิตจะเลวร้ายแค่ไหนถ้าเรามีความหวังและความมุ่งมั่นเราสามารถเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังเปลี่ยนอดีตที่เจ็บช้ำให้กลายเป็นบทเรียนที่มีค่า และที่สำคัญเราทุกคนมีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะจมอยู่กับความเจ็บปวดหรือจะใช้มันเป็นเชื้อไฟในการลุกขึ้นสู้ จบ